เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นสารเสพติดที่ก่อให้เกิดผลกระทบสูงที่สุด มันไม่ได้มีผลกับเฉพาะตัวผู้ดื่ม อาจจะมีปัญหากับผู้อื่น ซึ่งอาจจะไม่ได้ดื่มสุราเลยก็ได้ อันที่หนึ่งสุราเนี่ยหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นสารเสพติดที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสังคมเนี่ยมากที่สุดสูงที่สุดนะคะ เมื่อเทียบกับสารเสพติดตัวอื่นๆ เพราะว่า เวลาที่เราดื่มสุราเนี่ยนะคะ มันไม่ได้มีผลกับเฉพาะตัวผู้ดื่มนะคะ ตัวผู้ดื่มแน่นอนมีปัญหาสุขภาพ อาจจะมีปัญหาอื่นๆ เช่นอุบัติเหตุ ปัญหาการเงิน ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะมีปัญหากับผู้อื่น ซึ่งอาจจะไม่ได้ดื่มสุราเลยก็ได้ เอาตั้งแต่รุนแรงน้อยไปเลย เช่นหนวกหูรำคาญ หรือว่าถูก ไปเจอคนเมามาพูดจาแบบลวนลาม พูดจา หยาบคายไม่เหมาะสม ส่งเสียงดัง หรือทำให้เกิดความรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยอะไรเงี้ย หวาดกลัวไปจนถึงหนักเลยนะคะ อย่างเช่นรถชน บาดเจ็บถูกทำร้ายอะไรเงี้ย เขาก็เลยจัดอันดับว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นสารเสพติดที่ก่อให้เกิดผลกระทบสูงที่สุด การจะบอกว่าสาเหตุที่ทำให้คนดื่มหรือเป็นโรคติดสุราเนี่ย มันไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะคะ มันก็มักจะเป็นปัจจัยร่วมกันหลายอย่าง มันก็อาจจะมี ตั้งแต่ในแง่ของพันธุกรรม พันธุกรรมเนี่ย อาจจะ 50% แล้วก็สิ่งแวดล้อมอีก 50% นะคะ ก็คือคนที่มีประวัติครอบครัวหรือว่า มีลักษณะทางพันธุกรรมบางอย่างนะคะ มียีนบางตัวที่ทำให้ จะดื่มเหล้านะคะ แล้วก็ดื่มแล้ว มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคติดสุราได้สูง อันที่สองในแง่ของสิ่งแวดล้อมนะคะ มีหลายเรื่องเลย เอาตั้งแต่ว่าการเลี้ยงดูในวัยเด็กขึ้นมานะคะ บางทีก็เห็นพ่อแม่ดื่มนะคะ บางทีก็พ่อแม่สนับสนุนให้ดื่ม พ่อแม่เป็นคนหยิบยื่นเหล้าแก้วแรกให้ลูก การเข้าถึงโฆษณา เห็นโฆษณาเชิญชวนเยอะๆเนี่ยมันบางทีเขาทำแพ็กเกจสวยมากเลยใช่ไหมคะ อย่างเหล้าสำหรับผู้หญิง ไวน์สำหรับผู้หญิงอะไรเงี้ย ก็อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่รวมๆกันค่ะ ก็องค์การอนามัยโลกเนี่ยก็บอกเลยนะคะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยก่อให้เกิดโรคหรือว่าเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคต่างๆนะคะหรือว่า ภาวะต่างๆทางร่างกายเนี่ยถึง200กว่าชนิดนะคะตัวอย่างที่เราเห็นชัดรู้จักกันดีก็เป็นพวกโรคตับใช่ไหมคะโรคทางระบบอาหารโรคตับเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ไขมันพอกตับนะคะแอลกอฮอล์เนี่ยจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่เกี่ยวข้องนะคะอย่างไขมันพอกตับหรือว่าไขมันคั่งตับนะคะตอนนี้เป็นโรคที่เจอเยอะขึ้นนะคะ อีกสาเหตุหนึ่งของไขมันพอกตับเนี่ยก็คืออ้วนนะคะคือเป็นโรคอ้วนถัดมาก็จะเป็นพวกตับอักเสบนะคะซึ่งอาจจะเป็นเฉียบพลันเช่น อยู่ๆก็เหมือน ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวเหลืองตาเหลืองที่ชาวบ้านเรียกดีซ่านนะคะแล้วก็ตับแข็งตับแข็งนี่ก็จะรุนแรงละเพราะว่าถ้าเป็นแล้วเป็นเลยคือแข็งแล้วไม่อ่อนละนะคะแล้วก็พวกโรคมะเร็งนะคะ แอลกอฮอล์เนี่ยถูกจัดว่าเป็นสารก่อมะเร็ง ที่แน่ชัดซึ่งจะเกี่ยวข้องกับมะเร็งประมาณ 6-7 ชนิดนะคะไล่ลงมาเช่นมะเร็งในช่องปากในคอหอยหลอดอาหารนะคะ เต้านมนะคะในผู้หญิงเนี่ยมะเร็ง ลำไส้และทวารหนักนะคะก็จะเห็นว่า หลายชนิดมากนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรื่อง แอลกอฮอล์กับมะเร็งเนี่ยเป็นเรื่องที่ทั่วโลกให้ความสนใจนะคะมะเร็งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องดื่มหนักการดื่มเพียงเล็กน้อยก็เพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งอย่างเช่นดื่มเพิ่มขึ้น1แก้วเนี่ยความเสี่ยงเพิ่มขึ้น 10% 10% เลยนะคะโรคอื่นๆก็ยังมีอีกเยอะแยะแล้วก็พวกปัญหาเฉียบพลันเช่นอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็พวกการทำร้ายร่างกายนะคะ โรคทางจิตเวชนะคะโรคซึมเศร้าอะไรเนี่ยเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ แอลกอฮอล์เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญเลยของการฆ่าตัวตายนะคะ แต่ตอนนี้เทรนด์ทั่วโลกก็เริ่มเปลี่ยนนะคะโดยเฉพาะยิ่งในประเทศยุโรปประเทศอเมริกาเนี่ยประเทศรายได้สูงเนี่ยคนหนุ่มสาวเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยดื่มแล้วนะคะเขาดื่มน้อยลงเขามีชื่อเรียกว่า sober generation ก็คือเป็นเจนที่ไม่ดื่มนะคะไม่ดื่มไม่เมา ค่ะของไทยเราเนี่ย เรา ก็เจอว่าอาจจะเริ่มมีแนวโน้มเหมือนกันที่เราสำรวจซ้ำๆเนี่ยเริ่มมีแนวโน้มที่ เด็กวัยรุ่นจะดื่มน้อยลงตอนนี้ประเทศไทยเราก็มีหลายช่องทางนะคะก็แน่นอนโรงพยาบาลทุกแห่งนะคะสามารถที่จะดูแลรักษาหรือให้การปรึกษาได้แล้วก็ กระทรวงสาธารณสุขสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอะไรเนี้ยก็ สนับสนุนเรื่องของการคัดกรองตั้งแต่เบื้องต้นนะคะพอคัดกรองแล้วเจอว่าเป็นการดื่มแบบเสี่ยงเนี่ยนะคะก็จะมีการบำบัดอันหนึ่งเขาเรียกว่าบำบัดแบบสั้นนะคะหรือแบบย่อซึ่งอาจจะใช้เวลา5นาที15นาที20นาทีก็ได้นะคะก็เป็นการ อาจจะเริ่มตั้งแต่จูงใจให้เลิกดื่มแล้วก็ให้เห็นถึง ข้อดีข้อเสียของการดื่มแล้วก็การเลิกดื่มถ้าเป็นรายที่มีปัญหาหนักเช่นเป็นโรคติดสุราหรือว่าเป็นโรค ตับโรคอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะ ส่งต่อไปให้กับผู้เชี่ยวชาญระดับมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นเหมือน บริการในระบบสุขภาพอยู่แล้วนะคะ